กล่าวถึงนางวันทองเมื่อมาอยู่กับคุณช้างต้องอยู่ด้วยความจำทนเพราะนางนั้นท้องแก่ใกล้คลอดแล้วนางวันทองตั้งท้องได้สิบเดือนก็ปวดท้องจากคลอดลูกคุณช้างเห็นดังนั้นก็เรียกหาคนใช้และหมอตําแยอลมาน นางวันทองให้กำเนิดบุตรชายและตั้งชื่อให้ว่าพลายงามยิ่งโตขึ้นพลายงามยิ่งมีหน้าตาคล้ายขุนแผนเมื่อขุนช้างรู้ว่าไม่ใช่ลูกของตนก็คิดแค้นวางแผนลวงพลายงามไปฆ่าโอเค ต่อามานางวันทองล้มป่วยคุณช้างเห็นเป็นโอกาสจึงชวนพลายงามเข้าไปในป่าชมสัตว์ป่าน้อยใหญ่พอถึงกลางป่าขุนช้างก็ทำร้ายพลายงามผีพรายของขุนแผนมาช่วยพลายงามไว้แล้วเป่ามนให้พลายงามตื่น มาเข้าฝันนางวันทองทำให้นางฝันเห็นพลายงามกำลังถูกทำร้ายนางวันทองรีบออกตามหาลูกด้วยความเป็นห่วง ก็เข้าไปกอดด้วยความดีใจพลายงามเล่าให้แม่ฟังว่าถูกขุนช้างลวงมาทำร้ายนางวันทองจึงเล่าความจริงให้ลูกฟังว่าพ่อที่แท้จริงของพลายงามคือขุนแผนตอนนี้ถูกจำคุกอยู่ที่กรุงศรีอยุธยา เกิดเหตุเช่นนี้พลายงามคงอยู่บ้านกับมารดาต่อไปไม่ได้นางวันทองจึงพาพลายงามไปส่งที่ท่าเกวียนให้พลายงามเดินทางไปหาญาทองประศรีที่เมืองกาญจนบรุรีสองแม่ลูกอำลากันอย่างเศร้าส้อยเจ้าพลายงามความแสนสงสารแม่ ํำเลืองแลดูหน้าน้ำตาไหลแล้วกราบกรานมารดาด้วยอาลัยลูกเติบใหญ่คงจะมาหาแม่คุณแต่ครั้งนี้มีกรรมจะจำจากต้องพลัดพรากจากไปเพระาะไอ้คุณเที่ยวหาพ่อขอให้ปะเดชะบุญ ไม่ลืมคุณมารดาจะมาเยือนพลายงามเดินทางตามลำพังแวะพักค้างคืนที่วัดต่างๆระหว่างทางจนมาถึงเมืองกาญจนบุรีพอถึงบ้านนางทองประสีพลายงามก็ออกอุบายปีนต้นมะยมหวานหวังให้นางทองประสีมาเห็นแล้วจะเล่าความจริงให้ฟัง นางทองประศีออกมาไล่ทุบตีจนเมื่อไตราถามกันจึงรู้ว่าเป็นหลานนางทองประสีทำขวัญให้พายงาม ชายงามจึงของให้ย่าพาไปหาพ่อที่กรุงศรีอยุธยานางทองประศีก็รับปากว่าพรุ่งนี้จะพาไปหาคุณแผนฝ่ายคุณแผนตั้งแต่ติดคุกก็สารกระทายขายเมื่อเห็นแม่มาหาก็ถามไถ่ความเป็นมาจึงรู้ว่า พลายงามคือลูกของตนนางทองประศีเล่าเรื่องต่างๆให้คุณแผนฟังคุณแผนสงสารลูกและกโกรธกข,<ด>ขุนช้างมากจะไปฆ่าขุนช้างแต่นางทองประศีได้ห้ามไว้คุณแผนจึงฝากพลายงามไว้กับนางทองประศี ให้พลายงามได้เล่าเรียนเขียนอ่านพลายงามได้เรียนหนังสือและคาถาอาคมจนแตกฉานไม่ได้ไปกว่าขุนแผนโอ้พระเจ้าจรอดมันยอดมากพลายงามอายุได้13ปีจึงได้จัดพิธีโกนจุกตามประเพณีวันรุ่งขึ้นพลายงามก็เดินทางเข้ากรุงศรีอยุธยา เพื่อพบกับขุนแผนเอาไปพาไปขุนแผนุแพาพลายงามไปฝากไว้กับจมื่นสี<ป>เพื่อให้พาไปถวายตัวกับพระพันวสาจมื่นสีพิจารณาพลายงามเห็นเป็นเด็กฉลาดจึงรับไว้ในบ้านเป็นนักเรียนประจำจมื่นสีเห็นว่าพลายงามจะเข้าถวายตัว ก็สอนเรื่องเกี่ยวกับพระกำหนดกฎหมายราชาศัพท์และเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวกับราชการให้กับพลายงามโอ้พระเจ้าจอร์ดมันยอดมากจะหมื่นสีพาพลายงามไปถวายตัวต่อพระพันวสา สีกราบทูลต่อพระพันวสาว่าพลายงามเป็นบุตรของคุนแผนหลานนางทองประสีมีความรู้เรียบร้อยอยากจะรับใช้เบื้องพระยุคลบาทสมเด็จพระพันวสามองพลายงามด้วยความสงสารแต่ด้วยเคราะห์กรรมที่ขุนแผนเคยก่อไว้โดนพระไทยให้พระพันวสาไม่ได้ตอบรับ พลายงามจึงไม่ได้รับราชการในคลานั้นพลายงามอยู่รับใช้เจมือนสีจนได้เป็นมหาดเล็กคุณนางผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆต,ต่างก็รักใคร่เอ็นดูพลายงาม